สิพลาดได้แต่ด้านใด สิอธิบายคำว่า จิตพระอรหันต์ถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นแล้วหรือที่ว่าเป็นธรรมธาตุแล้ว ปุถุชนทั้งหลายบ่เข้าใจดอก ระหว่างจิตกับระหว่างกายกระทำ คนละอันคนละแบบคนละอย่างกันดี ที่เป็นอย่างจังว่าอย่าเชื่อเพราะว่าตาเห็นอย่าเชื่อเพราะว่าหูได้ยินนั่นแหละ อย่าเชื่อเพราะว่าได้ยินได้ฟังสืบต่อกันมา อย่าเชื่อว่าเพราะว่าบุคคลผู้นั้นเป็นผู้สมควรเชื่อ นี่คือวิธีห้ามเจ้าของไว้สะก่อนเด้อ จิตพระอรหันต์ที่เป็นพระธรรมธาตุแล้ว เป็นจิตบริสุทธิ์บ่มีที่ใดสิเป็นที่พึ่งที่เกาะอีกแล้วบ่มีห่วงสิ่งใดอีกแล้วเป็นคือบริสุทธิ์แล้ว ขณะผู้ที่บ่ทันได้ถึงพระอรหันต์แค่เข้าใจ แค่เข้าใจ แต่ว่ายังไม่เข้าถึงยังไม่รู้ซึ่ง แม้ว่าโสดาสกิทาคาหรืออนาคาก็ตามมา พูดถึงธรรมธาตุของพระอรหันต์ จิตเพิ่นบริสุทธิ์ไปแล้วแต่ความหลงลืมสติ ในในเรื่องของโลกมีอยู่ เรื่องของโลกนี่บ่รู้ผิดรู้ถูกแล้ว บ่รู้อันใดควรหรือบ่ควรแล้วถ้าสิเว้าในภาษาเฮาซุมื้อนี้ก็คือว่า เป็นอัลไซเมอร์เนาะ สติเลอะเลื่อนหลงเลื่อนไปแล้ว บ่รู้ว่าสิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรหรอกเด้ แต่ว่าดวงจิตยังเป็นธรรมชาติแต่กายนั้นก็เป็นธรรมชาติอันหนึ่งของกายที่มันสิเป็นไปของมันเอง ในสมัยครั้งพุทธกาลมีอยู่ พระ อัสสชิ นั่นถึงเด้อพระวัปปะภัททิยะมหานามะพระอัสสชิเออเป็นองค์ที่ห้านี่ผู้น้อยก็มูนี่ เออเพิ่นแก่ชราลงไปแล้วเพิ่นก็เป็น โรคเป็นสติหลงลืมในความควรหรือไม่ควรเรื่องของโลก ถ้าถามเพิ่นเรื่องโลกโลก เพิ่นสิจำหนังบ่ได้เพิ่นสิเป็นเลอะเลอะ เพิ่นสิเว้าไปเรื่องของเพิ่นต่างหากสิถาม เออนี่เลยเอิ้นว่าเลอะเลือนแล้วทั้งโลกแต่ว่าจิตเพิ่นบริสุทธิ์หลุดพ้นแล้ว พวกเจ้าสิเคยได้ยินสิฟังจักเทื่อบ่นี่ ถ้าบ่มีเหตุการณ์เขาก็ว่าเทศน์คือกันนะแนวจังซี่ เพราะว่าคนเอาไปฟุ้งซ่านไปซื่อๆบ่มีเครื่องเบรกบ่มีเครื่องเทียบ พระอัสสชิ มันเป็นผู้มีสติหลงลืมด้านด้านโลกโลกบ่รู้ว่าอันใดควรอันใดไม่ควร แต่มีเครื่องยืนยันอยู่สิ่งหนึ่ง สำหรับบุคคลที่ว่าถ้าเนี่ยถ้าเข้าใจว่าเพิ่นเป็นบ้าแล้วหนึ่งสติหลงฟุ้ง เลอะเลือนแล้ว ทีนี้มีพระองค์หนึ่งเขาไปถามไหนบอกว่าพระอัสสชิเป็นถึงขั้นว่าเป็นอาจารย์ ของพระสารีบุตรด้วยซ้ำไปเป็นหยังคือเป็นจังสั้น เออ เป็นหยังคือเฮ็ดอิหยังบ่ควร จากขี้กะขี้ลงหันจากเหี่ยวกะเหี่ยวลงหัน บ่ฮู้จักรักษาตัวเองแบบนั้นแบบนี้มีคนกล่าวตู่พลธนามากมายหลายอย่าง จนเป็นเรื่องพลธนาเข้าถึงพระพุทธเจ้า เออพระพุทธเจ้าแล้วบอกนะพวกเธอต้องการรู้หรือไม่ เออว่าจิตที่บริสุทธิ์ของพระอรหันต์เป็นเช่นไรขอให้พวกเธอเนี่ยเข้าไปถามหลักธรรม ที่ท่านได้บรรลุแล้ว เข้าไปถามหลักธรรมในอริยสัจสี่นี่แสดงธรรมเปี้ยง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 เลยนี่คือเครื่องยืนยันของพระอรหันต์จิตที่บริสุทธิ์แต่ว่ากายนั่นน่ะเออ มันเป็นกรรมอันหนึ่งของมันต่างหากคำว่ากายนั่นน่ะ ที่เลอะเลอะเลื่อนเลื่อนจำยังบ่ได้เฮ็ดยังงกงามงาม และฟังเอาไปเป็น ตัวเทียบไว้อัน พวกอันยินดีในบาปนะ หรือพวกเป็นต้นเหตุแห่งบาปนั่นน่ะ พวกสมศรีศรีปรมาโนบ่เป็นใดดอกแต่ว่าผู้จุดประกายผู้แรกนั่นหนักมากอยากบอกเออ ผู้เห็นคล้อยตามเพราะบุคคลผู้อื่นยุยงก็ได้รับกรรมนี่ลงนรกมหาเวกีนั้นนับประมาณบ่ได้นาแต่เว้านับปีก็ดีนั่นแหละ เดี๋ยวก็บ่แม่นมีแค่นี้มีอีกที่มีในตัวอย่างนั่นน่ะ ที่มีในตัวอย่างคือพระอัสสชินี่องค์หนึ่งละ อุปถากของเพิ่นนี่เข้าใจดีแต่ไปปล่อยนั่งใบห่มไม้ก็นั่งเขี่ยดินอยู่หั่น เออ เขี่ยดินลกหญ้าถอนหญ้า นะ บ่บ่ได้รู้เรื่องเด้ว่าเจ้าของทำผิดหรือทำถูกใช่ว่าบ่ได้รู้เรื่องแล้ว ว่าอันนี้ควรอันนี้ไม่ควรไม่รู้อันนั้นเรื่องของกายมันเป็นไปของมัน เออ <coughs> บ่ซั่นเพิ่นก็บ่ไข้บ่ป่วยทันตัว ธาตุก็บ่พิการ เออ นั่นแหละเรื่องของร่างกายก็อย่างหนึ่งเรื่องของจิตอันบริสุทธิ์ก็อย่างหนึ่ง เออ เอาไปเพิ่นไปนั่งตากแดดไว้เพิ่นก็นั่งตากแดดอยู่หันเอาเพิ่นไปนั่งไว้ใต้ห่มไม้ถ้ามีหญ้าเพิ่นก็ลกหญ้าอยู่หัน นี่คือเป็นเรื่องของกายที่เพิ่น บ่รู้เรื่องแล้วแต่ว่าเครื่องพิสูจน์อยู่อย่างหนึ่งลองไปถามหลักธรรมเบิ่งไม่หลงลืมถ้าเรื่องหลักธรรมแล้วเออบ่ว่าสิเป็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคปฏิจจสมุปบาทสัมมาทิฏฐิหยังก็แล้วแต่แสดงธรรมนี่เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงขึ้นมาทันทีเลย คนบ่สงสัย คือหลวงปู่เรื่องของหลวงปู่แสงเฮานี่แหละ อ่า เพิ่นบ่ได้รู้จักหยังเลยได้ทางกายเพิ่นนั่นน่ะ แต่ว่าทางใจเพิ่นเวลาเพิ่นแสดงธรรมเพิ่นก็แสดงเห็นบ่เพราะตอนมีคนอาราธนาให้แสดงธรรมข้อนั้นข้อนี้ซัดเปี้ยงขึ้นมาทันทีเลยอืม จะไปหาเบิ่งผู้อื่นให้เบิ่งเจ้าของให้น้อมเข้ามาหาเจ้าของจะไปหาเตือนแต่ผู้อื่นให้เตือนเจ้าของนั่นเออผู้ใดเฝ้าสังเกตจิตอยู่ทุกเมื่อผู้นั้นแหละเออใกล้ความเป็นอรหันต์เนี่ย นี่หรือหลักธรรมที่เพิ่นแสดงออกมาอันนี้เป็นเครื่องยืนยัน พระอัสสชิก็คือกันบัดนี้เทียบในพุทธกาลกับในปัจจุบันกาลในขณะนี้ พระ หลายอย่างพระผู้เพิ่นไปทวงดูๆคือพระกังขาเรวตะ จากบ้าล่ะ เคยยินอยู่บ่ตะกี้เพิ่นบ่ได้ชื่อว่ากังขาเพิ่นชื่อว่าเรวตะผู้มีความสงสัยมาก เรียกเอิ้นว่ากังขา และมีหยังก็ถามเอาถามเอาเราบ่เฮ็ดเอาจักเทื่อพระพุทธเจ้าโอ้ยผีบ้าเอ้ยความหมายคือง่ายๆบ้านเฮาว่าอืม เรื่องกังขาเรวตะ นั่นแหละ สงสัยยังถามสงสัยยังถามเป็นแต่เพิ่นรำคาญคือหยังเพิ่นสิเปี้ยงใส่จักบาท <laughs> จักว่าล่ะ ไปจังซั่นแหละ นี่แหละเหตุมันนี่อยู่ในสมัยนั้น ไปเฝ้าจับผิดผู้อื่นได้สั่น สิได้ว่าพระอัสสชิเป็นอรหันต์แม้กระทั่งว่าพระ สารีบุตรก็ยังเข้าไปเคารพกราบไหว้ไหนบอกว่าพระสารีบุตรเป็นเอตทัคคะทั้งเลิศทั้งปัญญาบ่รู้บ่ว่าพระนั้นเป็นบ้าว่าซั่น เบิ่ง โอ้ยหยุดเธอต้องไปขอขมาเดี๋ยวนี้เลย นั่นพระพุทธเจ้าบอกไปขอขมาเด้ แต่ยังบ่ลงเพียงแต่ว่าไปแต่คำสั่งแต่ว่าใจบ่ลงสักว่า พระเจ้าเลยโอ้สิเอากับมันจังไดดีนอความหมายเพิ่นเอาง่ายๆ ก็เลยว่าให้เธอนั่นเธอไปถามหลักธรรมหลักธรรมอันใดที่เธอสงสัยให้ไปถามอัสสชิเถิด ก็ไปถามล่ะ เพิ่นแสดงธรรมปึงขึ้นมาทันทีเลยแสดงธรรมบทนั้นบทนั้นบทนั้นสงสัยอันใดแสดงธรรมมีแต่หลักธรรมล้วนๆด้วยความบริสุทธิ์บริสุทธิ์ล้วนๆเลย นี่แหละ บาดนี้เฮามาคิดเบิ่งหลวงปู่แสงเวลาแสดงธรรมก็แสดงดิ หลักธรรมน่ะเพิ่นจำได้ดีแม่นยำหลักธรรมนี่ อืม พอมันออกจากจิตที่บริสุทธิ์ มันปึงขึ้นมาทันทีเลยอันไอ้ความบริสุทธิ์ในหลักธรรมนี่มันออกขึ้นมาแต่ว่าเรื่องของร่างกายนั่น ถ้าเว้นออกจากธรรมแล้วเพิ่มนี่ก็แต่จังซั่นแหละ อืมเอาเพิ่นไปว่าจังใดเอาเพิ่นไปเฮ็ดจังใดเพิ่นก็เฮ็ดไปเด้ เออคือเขาห่มใส่เพิ่นนี่เนาะเพิ่นก็ว่าเขามาขอของดีเพิ่นมีแต่เมตตาเอาไปเอาไปเอาไป เนี่ยมันก็เข้าใจทำนั่นนึงได้ ปรุงเลงปรุงเลงไปไปออกไปออกไปคือได้แล้วให้ไปความหมายเพิ่นนั่นน่ะ ไปไปไปนั่นคือได้แล้วก็ไปผู้ใหม่เข้ามาเพิ่นเข้าใจว่าจังซั่นในในในธาตุขันธ์ว่าจังซั่น ถ้าพระ โกณฑัญญะเออบ่บ่เป็นหยังอันนี้พระโกณฑัญญะไปอยู่ผู้เดียว พระวัปปะพระภัททิยะพระมหานามะก็เป็น แต่ว่าบ่หนัก เออบางทีก็จื้อได้อยู่เอ้ากูมาอยู่หยังนี่ก็ขึ้นเมื่อคือมีอยู่ เทื่อนึงเพิ่น เพิ่นลงไปในน้ำบ่ได้หูเมื่อโตว่าเจ้าของลงน้ำแต่ว่าบัดไปสะดุ้งขึ้นมาเอ้ากูมาอยู่หยังนี่ก็เลยขึ้นเมื่ออุปถากเผลอรู้จักว่าอุปถากเผลอ เออ บ่บ่หนักซะมันพระอัสสชิ นี่เป็นเศษกรรมเก่าที่เคยเป็นมาก็เลยต้องรับสิ่งเหล่านี้เป็นธรรมดา ถ้าผู้เพิ่นถึงบ่ฮู้จักหน้าแนวมื้อนี้เอาหน้า เออ แต่ว่าผู้เขาเจ้ากำลังเดินทางมรรคเนี่ยเขาเจ้าบ่ปรามาสเด็ดขาด ขนาดสัตว์เดรัจฉานยังบ่ปรามาสสิภาษาอิหยังกับเรื่องสูงขนาดนั้นภิกษุบวชใหม่สามเณรน้อยจังสิเขาเจ้าก็บ่ได้ปรามาสเด้เออ นั่นแหละนี่คือความต่าง แต่บ่มีเรื่องนี้ก็บ่เว้าดอก เนาะ เว้าก็บ่เว้าคนบ่จักถีบจักแดนฟังบ่ถีบบ่แดนนี่ เออ พวกอื่นๆฟังเอาเด้อ <laughs> เออพวกนี้ ยังห้อยอยู่ในปากสางอยู่เด้ สั่งนรกจักว่า <laughs> จอบถ้าจะจับผิดอยากว่าจอบถ้าจะเขียดเวลาดาเนาะ ปานนั้นว่ามันละว่าซั่นละอีหยัง ละบุญบ่ <laughs> ละบุญเอาบาปบ่หรือละบาปเอาบุญ เนี่ยฟังดีๆ นั่นแหละ มีผู้ใดกล้าแสดงอันนี้สินี่แสดงให้ฟังแล้วนี่นี่ แต่ว่ามีเหตุก็บ่ว่าดอกนี่มันต้องมีเหตุซะก่อนธรรมดาธรรมทั้งหลายย่อมเกิดแก่เหตุ ถ้ามีเหตุเขาเขาก็แจงแสดงเหตุให้เข้าใจ เคยได้ยินจักเทื่อบ่ล่ะ แนวมื้อนี้บ่ยินแล้วเนาะแต่พระเจ้าสุวรรณใดยังบ่รู้จักอยู่ <laughs> เห็นบ่พระเยซู ยอมรับเด้อถึงหูหนวก เดี๋ยวก็เอาไซเบอร์เด้ <laughs> แล้วเลยเด้พอท่านได้บรรลุหนาจะบอกให้อันนั้นบ้าแท้อยากบอก เป็นจังซั่น <coughs> นี่เอาไปเทียบพวกฟังอยู่ทางบ้านก็คือกันฟังอยู่น้ำทงหน้าก็ตาม <laughs> ฟังน้ำทางก็สร้างเออเอาไปเทียบเบิ่งในสมัยพุทธกาลก็มี พระโกณฑัญญะพระปะภัททิยะพระมหานามะ นะบ่บ่ได้เป็นนักพระมหานามะเนี่ยบางที่ก็ไปหูเมือโตจับไฟก็มี เออ เมื่อนั่งย้อมผ้าอย่างเขาเจ้าย้อมผ้า ด้วยน้ำฝาดต้มแก่นขนุนอยู่นั่นแหละ เออ เพิ่นก็บ่รู้ตัวของเพิ่นเพิ่นไปจับไฟจับไฟขึ้นมาเบิ่งมันบ่ฮ้อนเลยบ่ล่ะแนวนั้นก็ยังมี อุปถากปัดมือออก ฮะเฮาจับไฟติเพิ่นน่ะเบิ่งดูนั่นน่ะมันใหม่บ่แห้งแล้ว จังซี่นี่คือพระมหานามะ ส่วนพระอาสชินี่เป็นหนัก <laughs> เออเอาไปตั้งไว้แดดก็อยู่แดดนั่นละ เอาไปนั่งไว้ไสก็อยู่หั่นละ บ่ได้ฮู้จักเลยว่าเป็นคนเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายหยังแต่ถ้ามาก็คือจับโลด เออจะกอดก็กอดจะดมก็ดมโลด เป็นจังซั่นนี่คือพระอาสชิ เออ แต่ว่าก็เป็นผลดีเด้พระอันกังขาเรวตะ เฮาก็ได้โตอย่างมาแก่อยากว่า โอ้มันมีอยู่หั่นนะแต่เพิ่นก็บรรลุไปแล้วล่ะว่า <laughs> อันพูดตอนบ่บรรลุซื่อเลือดดา <laughs> เออคนละหลอกอยากว่า สั่น เข้าใจว่าลาบาดนี่ เออนั่นแหละเป็นหยังเป็นหยังจังว่าบ่ให้ไปปรามาสอริยบุคคลที่เป็นคนที่เป็นฆราวาสนั่นก็มีโทษมหาศาลอยู่ได้อยู่วันธรรมดาได้ สมควรแล้วว่าเฮาสิเฮาไปประมาทกันเนาะ สัตว์เดรัจฉานที่เป็นพระโพธิสัตว์ก็มี นั่นแหละ หลวงปู่โต เพิ่นลงอุโบสถลงมาแล้วหมานอนขวางอัน ทางบันได โยมโยมขออาตมาไปหน่อยเบิ่งดูหั่น เออ อุปถาคนสององค์บ่ถือกันดอกสององค์นั่นก็เลยผิดกันบ้องแบงบ้องแบงตีหัวกันแตก เออก็ได้โอ้เป็นจังหลวงปู่ก็วางสิซั่นเอ้ยมึงรู้หรือไม่วะว่า ไม่แน่นะอาจจะเป็นพระโพธิสัตว์นะจ๊ะมันว่า เป็นจังสั้นแล้ว เออพระใหญ่ขนาดนั้นเขาเจ้ายังประมาท นั่นแหละจังว่าเอาไปเป็นคติเด้อแต่ละคนไปพ่อเมื่อ
สาธุ
โอ้ยมองนี่แหละมองมันถือใจเนาะ